การแชร์ที่ต้องบอกคุณผู้ชมบอกว่าถ้าเราได้ดูภาพเหตุการณ์ในครั้งแรกเนี่ยเราก็คงจะมีความเห็นใจคนขับรถแท็กซี่ที่มีผู้โดยสารนั่งรถแท็กซี่แล้วไม่จ่ายค่าโดยสารณขณะนี้ก็ต้องบอกว่าเราก็ยังเห็นใจคนที่เป็นคนขับรถแท็กซี่ที่ยังไม่ได้ค่าโดยสารแต่ว่าเมื่อเราทราบว่าผู้หญิงคนที่ไม่จ่ายค่าโดยสารเป็นผู้ป่วยที่มีอาการทางประสาทต้องบอกว่าเราจะนำเสนอข่าวนี้ด้วยความเห็นใจแล้วก็วิงวอนไปยังผู้ที่มีการแชร์ภาพคลิปวิดีโอนี้นะคะว่าทางครอบครัวและเพื่อนๆเนี่ยอยากจะวิงวอนว่าให้ลบออกไปเพราะ
น้อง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 เดี๋ยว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 
ผู้หญิงคนนี้ มีอาการป่วยทางประสาท
จ่ายค่าทางด่วนให้พี่ก่อนแล้วก็ค่าโดยสารพี่ 230
ในขณะเดียวกันเราก็แสดงความห่วงใยไปถึงทุกๆคนที่อยู่ในครอบครัวนี้ว่าถ้าผู้หญิงคนนี้ซึ่งมีอาการป่วยยังเดินทางไปไหนมาไหนคนเดียว
เอา แล้วทำไมน้องเป็นอย่างนี้ล่ะ เอ้ยแล้วไปเก็บยังไง
อาจจะเกิดอันตรายกับเธอได้ถ้าเธอไปเจอคนที่จิตใจไม่ดีหรือว่าคนที่ใจร้อนกว่านี้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวน้องอยู่ตรงไหนเนี่ยเอาก็ค่าทางด่วนพี่ล่ะค่ารถพี่อ่ะ
ในโลกออนไลน์ที่มีการแชร์คลิปกันอยู่ในขณะนี้เนี่ยอยู่ใน Facebook ของคนที่ชื่อว่าอดิศักดิ์เอกอุดมโชคนะคะ
น้องจะยืมใคร
เป็นความยาวประมาณสัก3 นาที
รถพี่ก็จอดอยู่กลางถนนน่ะเดินตามมายันนี่แล้วเนี่ย
บอกผมอยากรู้ว่ากรมขนส่งจะช่วยอย่างไรบ้าง ที่เวลาที่ปฏิเสธผู้โดยสาร
เอา ก็ค่ารถพี่แล้วค่าทางด่วนพี่อ่ะ
หรือว่ามีปัญหากับผู้โดยสารเนี่ยก็จะถูกปรับในส่วนของขับแท็กซี่แต่เมื่อผู้โดยสารที่ขึ้น
เอา ขนส่งเอา
รถแล้วโดยสารรถมาแล้วค่าทางด่วนก็ไม่จ่ายค่าโดยสารก็ไม่จ่ายรวมเงินเนี่ยประมาณสัก295 บาทอันนี้ทางกรมขนส่งจะช่วยอย่างไรก็คือเป็นคำวิงวอนจากคนขับแท็กซี่คนหนึ่ง
ขนส่งจะทำไงเอา
ภาพที่บันทึกเอาไว้เนี่ยนะคะก็จะเห็นเหตุการณ์ว่าคนขับแท็กซี่เนี่ยกำลังเดินตามผู้หญิงคนหนึ่งเนื่องจากว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ยอมจ่ายค่าโดยสารบวกกับค่าทางด่วน295
น้อง
บาท
น้อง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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าผู้โดยสารก็หันมาบอกว่าให้ไปเก็บเงินจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยไปเก็บเลยตรงนู้นเลยนะคะ
จ่ายค่าทางด่วนให้พี่ก่อนแล้วก็ค่าโดยสารพี่ 230
แล้วก็คนขับแท็กซี่ก็เดินตามไปอีก
เอ
ทีนี้คนขับแท็กซี่ก็พยายามถามหาค่าโดยสารกับค่าทางด่วนผู้หญิงคนนี้บอกว่าเดี๋ยวไปยืมเงินคนให้แล้วผู้หญิงคนนี้ก็เดินไปสั่งน้ำดื่มหน้าตาเฉยนะคะแล้วก็ทำท่าโทรศัพท์เหมือนบอกว่าจะบอกให้พ่อโอนเงินมาให้
าแล้วทำไมน้องเป็นอย่างนี้ล่ะ เอ้ยแล้วไปเก็บยังไง
แล้วก็บอกคนขับแท็กซี่บอกว่าไม่ต้องมาตั้งกล้องแอบถ่าย
เดี๋ยวน้องอยู่ตรงไหนเนี่ยเอาค่าทางด่วนพี่ล่ะค่ารถพี่อ่ะ
คนขับแท็กซี่บอกผมไม่ได้แอบถ่ายแต่ผมอยากจะถ่ายเก็บไว้เพราะว่าถ้าเกิดไปเจอตำรวจเนี่ยจะได้มีหลักฐาน
น้องจะยืมใคร รถพี่ก็จอดอยู่กลางถนนน่ะเดินตามมายันนี่แล้วเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้บอกว่านู่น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 ไปคุยกับตำรวจเลยมีตำรวจเยอะแยะนะคะแท็กซี่ก็บอกว่า
เอาก็ค่ารถพี่แล้วค่าทางด่วนพี่อ่ะ
งั้นก็ไปคุยด้วยกันแต่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็ปฏิเสธแต่ในเวลาต่อมาเนี่ยปรากฏว่าแท็กซี่คนนี้เนี่ยจะต้องไปเลื่อนรถแล้วก็ไม่สามารถที่จะย้อนกลับมาตรงนี้ได้พอย้อนกลับมาได้ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยตามคำบอกเล่าของคนที่อยู่แถวนั้นบอกนั่งรถสองแถวหายไปแล้วก็คือหากันไม่เจอแล้วเมื่อโพสต์คลิปวิดีโอนี้ออกไปปรากฏว่ามีญาติญาติเนี่ยติดต่อมา
เอา ขนส่งเอา ขนส่งจะทำไงเอา
แต่ว่าติดต่อมาบอกเฉยๆว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยมีอาการไม่ปกติทางจิตแต่
น้องพี่ส่งรับน้องมาจากนนทเวศ
ก็ยังไม่มีใครจ่ายค่าโดยสาร 295 บาท คือ 295 บาทสำหรับคนที่หาเช้ากินค่ำก็ถือว่าเยอะนะคะ
แล้วพี่ น้องก็ให้พี่มาส่งนี่แต่น้องให้พี่ขึ้นทางด่วนแล้วน้องก็ให้พี่ออกไปก่อนแล้วบอกว่าจะมากดเงินให้
ครับล่าสุดทีมข่าวเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ของเราเนี่ยติดต่อไปยังคนขับแท็กซี่พี่ท่านนี้
พอมาถึงนี่น้องก็บอก
นะครับพี่แท็กซี่ก็ระบุว่ายังไม่สะดวกจะให้ข้อมูลใดๆแต่ว่าเบื้องต้นก็แจ้งความร้องทุกข์เอาไว้เดี๋ยวต้องไปให้ปากคำเพิ่มเติมในช่วงบ่ายที่สภ.คลองหลวงแต่ยังไม่ได้มีการรับเงินจากญาติของหญิงสาวรายดังกล่าวแต่อย่างใดนะครับ
ให้ไปคุยกับตำรวจไปคุยกับตำรวจไหนล่ะน้อง ค่าโดยสารพี่แล้วค่าทางด่วนพี่อีกอ่ะ
ค่ะทีนี้อย่างที่เราบอกไปเนี่ยนะคะว่า
ค่าทางด่วนมันรวม 60 ค่าโดยสารอีก 135 ไอ้ 235
เพื่อนของผู้โดยสารคนนี้เนี่ยแจ้งผ่านผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าเธอคนนี้มีอาการป่วยทางประสาทนะคะขอให้สังคมเข้าใจแล้วก็หยุดแชร์คลิปด้วย
295บาท
ทางกรมการขนส่งทางบกก็บอกว่าทางคนขับแท็กซี่ก็สามารถที่จะแจ้งความดำเนินคดีกับผู้โดยสารได้ทันทีที่ไม่จ่ายค่าโดยสารถือว่าเป็นคดีอาญานะคะ ถ้าคนขับแท็กซี่พิจารณาเห็นว่าผู้โดยสารอาจจะมีพฤติการที่เป็นอันตรายต่อคนขับก็สามารถที่จะปฏิเสธไม่รับได้ แต่ว่าด้วยความห่วงใยค่ะ เราก็นำเสนอข่าวนี้ด้วยความเห็นใจ เพราะว่าสุภาพสตรีท่านนี้ท่านมีอาการป่วยทางประสาท
ครับ
แต่ว่าก็ต้องฝากบอกไปถึงครอบครัวด้วยว่าก็ไม่ควรที่จะปล่อยให้เดินทางโดยลำพังนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายกับตัวเธอได้